ตื่นก็ตื่นสวยๆต่อยจานมาลางานบ้านบ่เฮ็ดเล่นเน็ตบัดมือแชทก็ไปหือตีสามตีสี่เป็นจังสิลูกไผว่า
ลูกไผลูกไผลูกไผว่าลูกไผลูกไผลูกไผว่า
มีสิลีหักมีเงินเที่ยวพ่อแม่เลี้ยวทางจังก็บ่พอ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวกษมา เคนท้าวนะคะ
ผู้นำใช้ตะวันเข้าบ้านเอิ้นใส่ขี้ข้านขี้ข้าน
นักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ 1 ห้องกไก่เลขที่ 4 ค่ะ วันนี้นะคะก็ได้รับมอบหมายงานจากอาจารย์ชวนชื่นแสนใจกล้านะคะ ให้มาทำกิจกรรมเนื่องในวันปีใหม่ ก็คือกอดหอมคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับความรู้สึกตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ
ในวาระดีทีขึ้นปีใหม่ขอให้ลูกพบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ
ในเวลาดีที่ขึ้นปีใหม่ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเถิด
ให้สังคมไทยน่าอยู
ลูกไผลูก่ไผลูกไผว่าลูกไผลูกไผลูกไผว่า
ตื่นก็ตื่นสวยๆต่อยจานว่าลางานบ้านบ่เฮ็ดเล่นเน็ตบัดมือแชทก็ไปหือตีสามตีสี่เป็นจังสิลูกไผว่า
ลูกไผลูกไผลูกไผว่าลูกไผลูกไผลูกไผว่า
แม่ก็ดีใจภูมิใจในตัวลูก ที่ลูก ได้มากราบ ในวันนี้วันดีๆขึ้นปีใหม่ ขอให้ลูกเรียนเก่งๆนะลูกนะ เป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะลูกนะ
พ่อก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจในตัวลูกมาก ที่ลูกมีความเคารพนอบน้อมพ่อแม่ แล้วก็ขอให้ลูก ทำความดีอย่างนี้ตลอดไปนะลูกนะ
สิคบสิมักผู้ใดก็บังดีๆเด้อล่ะไอ้ยันเขาพาเจ้าไปแวะตัวไปไหนน้องล่ะที่เว้าจำๆอยู่นี่ก็อยาก
ค่ะสำหรับความรู้สึกหลังทำกิจกรรมนี้ค่ะ ก็ รู้สึกดีค่ะ อยากให้มีทุกปีเลย ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนา สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ยามของเงินแต่ละครั้งแต่ละเทือโอ้พ่อแม่จะมาหลงหลงเสือใส่ทอได้ก็ใส่ไปบ่เหลือ
เบื่อบ่เข้าใจลูกไผว่า
ลูกไผลูกไผลูกไผว่าลูกไผ
โอ้น้องลาสงสารพ่อแม่เจ้าเฮ็ดานเศร้าคำเน็ตเด้อลาสิคบสิมักผู้ใดก็เบิ่งดีๆเด้อลาไอ้ยันเขาพาเจ้าไปแวะตรวจภายในน้องลาที่เว้าจำๆอยู่นี่ก็อยากให้เจ้าเข้าใจ ว่าอันใดดีบ่ดีให้คิดเอาเฮาสิเฮ็ดจังใด ให้สังคมไทยน่าอยู
ลูกไผลูก่ไผลูกไผวะลูกไผลูกไผลูกไผวะ ลูกไผวะ